ประจำ
ไม่ดูหรอ The Chipmunk อะ อะไรวะ ไม่ดูหรอกระรอกอะที่เป็น chipmunk อะเอ๊ะ chipmunk กับกระรอกเหมือนกันไหมพี่ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
chipmunk ไม่ใช่กระรอก chipmunk ก็คือ chipmunk ใช่ไหม
chipmunk คือ chipmunk
มันคล้ายๆกระรอกอะ
มันพูดได้
เออที่มันเสียงเล็กอะ
สนุกเนาะ
เออแล้วมันเป็นออดิชั่นเพลงนี้ป่ะ
ถ้าเกิด
ที่มันเข้าตอนแรก
หญิงถ้าชิปที่หาไม่เจอเรียกว่าอะไร
ชิปหาย ชิปมันหายไปแล้วพี่มาริวเป็นคนส่งมาให้เบนเบนขอโทษเบนยังไม่ได้คิด พี่มาริวนิสัยไม่ดีอ่ะ
เราเป็นพูดด้วยความมั่นใจ
เออ
นี่คือไม่ได้คิดใช่ไหม คนทั้งบ้านให้อภัย
เรางงเองมากเลย week ที่แล้วยังเป็นสาวแซ่บเซ็กซี่แบบเล่นกับผู้ชายอะ week นี้มาแบบ
แล้วจ้ะ
ท่านพี่
ดูพี่ดิ จากประเทือง แต่ week ประเทืองเปลี่ยนเป็นสอง character พอ week ประเทืองเสร็จอีก week มาเป็นคุณชาย
ผมว่า week นี้ไม่ค่อย
แต่ week คุณชายกับอันนี้ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ก็เป็นพระเอกอยู่ดีอะ
พี่นี่ character ตรงข้ามกับตัวเองเลยจ้า
ไม่นะพี่เมย์ก็ได้อยู่นะสาวเท่อะจริงๆอะ
พี่ไม่เท่นะพี่เท่ตรงไหน
จริงๆพี่เมย์ก็รู้เท่นะเป็นว่าเวลาพี่เมย์ทำอะไรอะมันดูคล่องแคล่วว่อง
มันไม่ดูผู้หญิงจ๋าไง
ดูเป็นสาวมาก
หมายถึงแบบเวลาทำกิจกรรมอื่นไม่ใช่แต่งหน้าทำผมอะไรนะ
พี่ควรทามากจริงแล้วอะ ทาแบบ
เข้าแล้ว
แต่ character แพรวอะตรงกับแพรว
เออ
เหรอ
ใช่ตรงมาก
ก็ตรงนะแต่มันใหญ่ไปอ่ะ
ใช่มันต้องใหญ่
มันใหญ่มาก
พี่ว่า character ทุกคนตรงกันหมด
พี่บัวตะกะกินเร็ว
มันก็คล้ายๆอ่ะ
พี่แม็กก็มุ่งมั่นจริง
ใช่ค่ะ
ที่เราจะไปเว้ย แต่เบนซ์ไม่ตรงเบนซ์
เบน
อุ้ยน่ะเอาอีกแล้วอ่ะไม่แย่งอีกแล้วอ่ะ ดูดิเรา
ชอบตักใหม่เถอะ พี่บัวบีบไหลทำไม ฮะ อร่อยเนาะ
เบน
อ๋อมาริวนอนล้างนี่เหรอ พี่จะไปนอนต่อ
พี่มาเร็วล้างจานจบซีซั่นเลยปะ ฮะ ล้างจานจบซีซั่นปะ
พี่เหรอ
จริงอ่ะ
ถ้าพี่ได้อยู่ต่อนะ
ได้มันเป็นยอมให้พี่อยู่ต่อถ้าพี่ล้างจานจบ
แม่เบนพี่บอลไม่กินอีกแล้ว
ไม่กินอัลมอนด์เหรอ บอสไม่กินอัลมอนด์เหรอ อ๋ออัลมอนด์เลยถามว่ามีอัลมอนด์ไหม
มันเหมือนมีแต่มันมีแครอทนะ
เฮ้ย
ผสมอยู่นะ
รับหน่อย
ขอชิมแครอทหน่อยดิ
เอาไปให้หมดเลยพี่กินทั้งนี้เลย
การเดินทางอีกแล้ว
ครีมอันนี้อร่อยมาก
เพื่อนเอ่ยฝันของเธออยู่แห่งใด
พอ
มี moment นั่งพูดอยู่คนเดียว
ชิ้นใหม่อะ
คุยกับแทนเหรอ
อยากให้น้องกินเยอะ
ของเธอยังอยู่ไหม
ที่ร้าน เสียเลย เฉยๆอะ
เวลาพี่นั่งอยู่ที่บ้านพี่จะขำแบบ เวลาทุกคนแชทกันใช่ป่ะมันจะมี reaction อะไรออกมากันทุกคนเลยอะ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หรือไม่ก็พูดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยพูดกับกล้อง
เบนซ์น่ะชอบอ่านแชท
ต่อไปเรียนอะไร
อ่านแชทที่มันน่าจะเล่นได้
วอยเหรอ
Voice
เรียน
วอยเอ้ย
อ๋อ Voice
แดนก่อน
Voice Voice วันนี้เราต้องร้องให้ครูฟังใช่ไหม
ใช่ ไม่แปลก
แล้วแปลกทำไมเขาไม่เห็นเอาเพลงรวมให้พี่เลยอ่ะ
ไม่มีเหรอพี่เนี่ย
เขาให้พี่ร้องไม่มี
ลืม
มีเพลงเดียว
เขาให้พี่ฟังเครื่องไหนพี่แม็กบอก
ได้แล้ว
โอ้ยนี่ช่างส่งจริงเลย เพื่อนเอ๋ย
อะไร
การ
ทำไมพี่แม็กชอบมองหน้าเบนอย่างนี้อ่ะ
เนี่ยอย่าไปไอ้นี่เขาไอ้นี่
เพื่อนเอ๋ยฝันของเธออยู่ทางใด เพื่อนเอ๋ยการเดินทางอีกไกลยังอีกไกล เพื่อนเอ๋ย ฝันของเธออยู่ทางใด
พี่เมย์พี่อยากดูต่อปะ
หนักเลยคะ
พี่พูดเลย ต่อว่าหนูไม่ออก ยังไงก็ไม่ออกพูดไปเลย ก็ไม่กล้าให้พี่ออกแล้ว
เหมือนที่จ็อกเกอร์ทำใช่ไหม แต่เอาจริงมันไม่มีใครกล้าทำ
ไม่มีหรอก
ตอนนี้บอกตอนนี้ออกไม่ออกนะ
ไม่ให้ออกก็เดินไปมา
อ๋อ
อ๋อตอนนั้นพอพี่เมย์แสดงจบปุ๊บพี่เมย์ก็รีบบอกว่าขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะคะแล้ววิ่งเข้าบ้านแล้วอยู่แต่ในห้อง
แล้ว
ให้จบรายการแล้วก็ค่อยออกมา
อ๋อเซอร์ไพรส์
ต้องเขาอุ้มออกทางประตูเนี่ย แล้วก็มีภาพฉายดิน
อ่า
เรียนเหรอ
ก็รู้ว่าป่วยนะว่าอย่างเดียว
เบ้าอยู่ได้
มาเตรียมตัวเลย
ใหญ่ตลอด ดีโรส ดุเยอะ
เขาลืมไอรถต้องสดใส
อะไร
เฮ้ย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 
ทำอะไรอ่ะ
ถึงเนื้อถึงตัวนะ
ติดเชื้อขึ้นมาเลยเหรอ
แซวแซว
ไหน
เออ
อ้าวลุงเป็นไรลุง
หายใจไม่ทันแล้ว
แหม อะไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรเลยพี่
พี่ร้อนตัว
พี่หันมาผมยิ้ม ก็อะไรคืออะไรงง แล้วเป็นไงป่วยดีขึ้นยัง
เอ้ย
ดีขึ้นละ
การเดินทางอีก
ยังอีก ยังอีกละ
แต่มันกินยาไม่ได้
การเดินทางอีกแล้ว
จริงๆเขาพี่เขาบอกว่าให้ตอนเช้าให้พักไปเลยแล้วค่อยมาเรียนตอนบ่าย
ใช่ มันก็ควรอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะ
ยังอีกไกล
ถ้าไหนไม่ได้สำคัญมาก
ก็สำคัญหมดปะ
นี่
อะไรริว ไม่เหมือนแบบอาจจะช่วงที่คนอื่นซ้อมอยู่หรือว่า
ฝันของเธออีกลา
ติดอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวกับพี่อะ
พี่มาริวพี่จะกินอีกป่ะเค้กอะ
จ้ะ
เธอจะไป
ไม่เอา
ด้วยกันหรือเปล่า
พี่ไม่กินเอามานี่ไปกิน
ซ้อมต่อค่อยเจาะ
เพื่อนเอ่ย
จ้ะ
ไปกินป่ะ
จุดหมายปลายทาง
แต่ถ้าซ้อมแบบช่วงไป
เอาเลยเอาเลย
เธอ
ถ้าแพลวหิว
จะได้ไม่ต้องไปตัก
ไ
อ่ะ
ชิ้นใหม่
ถ้าแพลวหิว
หน
เมื่อวานน่าจะโดนเจาะเลือดนะพี่
ไม่เอา จะโดนฉีดยาแล้วหมอถามจะฉีดยาไหมหรือว่าจะเอายาไปกิน มองหน้าพี่มองหน้าพี่เขา แล้วก็ไม่ได้ตอบ หมอเขาจะรู้ว่าโอเคถ้าเรายาไปกินก็ได้
น่าโดนนะพี่
ไม่เอา
อร่อยจัง
ไม่อยากฉีดแล้วเจ็บ
วันหลังอะไรไม่ต้องกล้าไม่สบาย
เธอจะไปด้วยกัน
อะไรขำอะไรมาริว
เราพี่ขำในแชทไง
มาดูเป็นบ้า
เพื่อนเอ่ย
อร่อยอ่ะ
จุดหมายปลายทางของ
เอามานี่เดี๋ยวเปิดให้
กินเค้ก
เธอนั้นอยู่
เฮ้ย
ขอแย่งว่า
ลองดีๆดิ
ได้ได้
นะ
ผ่านละผ่านละ
นั่นแหละนั่นแหละ ฟังเสียงให้ดีดิอ่า
อ่า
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 no อ่า no อ่า
ต่างกันตรงไหนเนี่ย เพื่อนเอ๋ย เพื่อนเอ๋ย การเดินทางยังอีกไกล
ยังอีก ยังอีกไกลอีก
เพื่อนเอ๋ยการเดินทางยังอีกไกล
เหมือน
กว่าจะลากมาถึง เพื่อนเอ๋ย ฝันของเธอ
เฮ้ย
อยู่แห่งไหน
รู้สึกว่า ยิ่ งลุกยิ่งขยับนะพี่เนี่ย
เพื่อนเอ๋ย
ไม่ก็นั่งตรงนี้อยู่แล้วว่า
ไป
จริงเหรอ
ด้วยกันหรือเปล่
ตัวพี่ใหญ่
อ๋อเหร
า
ไม่อยู่
อ
โอ้เพื่อนเอ๋ย
แล้วแต่นะมาเร็วนะ
เอาแซวเขาบ้างไง
จุดหมายปลายทางของเธอนั้นอยู่
เดี๋ยวอยากให้เล่า
ไหน
อืม
ชอบแครอทเค้กมาก
เอาไม่ชอบพี่เมย์เหรอ
เปิดเพลงนี่ดีกว่า
นี่
ไม่จบ
เพลงอะไร
อย่าให้ได้ว่างนะเสียบตลอดครับผม
แต่ฟังท่อนนั้นนะ
มันคือ healthy มากนะจริง
ขอบคุณครับ
ร้อนมาก อืม โคตรอร่อย
ครีมสีขาวอร่อย
อืมอร่อยมากเลย
อื้อหือเพลง
หอมมาก
แล้วนี่สลับกันอะเพลงเบนเป็นผู้หญิงไกลใช่ปะของพี่อะเป็นผู้ชายไกล
อืม
อืม
มันหนาวแล้วยายนะพี่
ใช่มันเป็นคนหนุ่มไกล
จริงๆแล้วบทนี้เป็นบทผู้ชายแอบชอบ
อืม
เออสงสัยแน่เลยอะสงสัยเป็นของโฟกัสเปล่า
พริกอร่อยอ่ะ
เค้กอร่อยหอยใหญ่
เขาจะให้โฟกัสเล่นกันไหม
นี่ไง
เก่งไหม
แล้วคนที่เข้ามาเล่นเป็นผู้หญิงอีกฝั่ง
เก็บไว้กินมื้อกี่โมง
ที่สักวัน
หนึ่ง
เฮ้ย จะได้ไม่หนู
พี่เอาทิ้งผักหมดเลยอ่ะ
เออนะ
อะไรผมพูดอะไรพี่อ่ะ เขาบอก
อะไรอะไรมึงมึง
จำไว้เถอะจำไว้เถอะ
อะไรมึงมึง
มึงอะไรพี่เดี๋ยวจำไว้เถอะจำไว้เถอะผมพูดงี้
เหรอมาริว
เนี่ยเห็นไหมพี่แม็กอันนี้ใสอย่างเงี้ย
ว่าฉัน
ใคร
จริงๆเพลงมาเร็วกับเบนต้องเป็นคู่กัน
ใช่
นี่เป็นพระเอกเอ้ยนี่เป็นพระเอกนี่นางเอก
ไม่จริงๆอ่ะเบนต้องเป็นคลาส